ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่ถูกอกถูกใจสายมูเตลูกันแบบสุดๆค่ะสำหรับแบรนด์ศรีปทุมมานะคะของผู้บริหารสาวไฟแรงคุณจุฬาลักษณ์ผู้ผลิตลิปศรีปทุมมาแล้วก็สบู่หน้าทองศรีปทุมมาที่นอกจากจะได้ในเรื่องของความสวยความงามแล้วก็การดูแลผิวพรรณแล้วนั้นนะคะยังได้ถึงความเฮงแล้วก็ความปังจากผลิตภัณฑ์จนมียอดการจัดจำหน่ายสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและจากความนิยมนี้เองนะคะทำให้ล่าสุดแบรนด์ศรีปทุมมาได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลสยามนาคราชบุคคลแห่งสยามครั้งที่สี่มาการันตีความปังของผลิตภัณฑ์ไปเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ณ เดอะมอลล์งามวงศ์วาน
สวัสดีค่ะ จูนะคะ ซี อี โอ แบรนด์ศรีปทุมมาค่ะรู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยของแบรนด์เรานะคะ ประทับใจมากก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ ที่นะคะได้ให้โอกาสแบรนด์เล็ก ๆ ของเรานะคะ ได้มารับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ด้วยนะคะ ก็ดีใจมากขอบพระคุณมากๆค่ะอ๋อตอนนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับสายมูนะคะ เป็นสินค้าที่แบบว่าจะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมีลิปสบู่นะคะ ลิปก็จะมีทั้งหมด สอง ขนาดนะคะ มีลิป tint ขนาด หก กรัมนะคะ แล้วก็ลิป matte ขนาด หนึ่งจุดห้า กรัม แล้วก็สบู่หน้าทองศรีปทุมมาค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายอดขายกำลังแบบพุ่งมากนะคะ ก็คือดีใจดีใจมากคิดว่าแบบไม่คิดว่าจะพุ่งขนาดนี้ <laughs> ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจนะคะในสินค้าของเรานะคะเราเป็นสายมูแบบใช้ชื่อองค์ย่าด้วย ครั้งแรกเลยนะคะ ในประเทศไทยคือแบบใช้ชื่อย่าศรีปทุมมานะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ดีใจมากที่ให้การต้อนรับนะคะ แบรนด์น้อยๆของเรานะคะ คือตอนนี้สินค้าของเราก็ก้าวมาก็ล็อตที่สามที่สี่แล้วเนาะสามสี่นะคะ ยอดขายแบบพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆ ที่แรกเลยเอาจากแกเลยคือสินค้าธรรมดาคู่แข่งเยอะ แล้วเราคิดว่าบารมีเราน่าจะไม่ถึงแล้วแหละกับกับเส้นทางธรรมดา เราก็เลยตัดสินใจลงเส้นทางสายมูเลยนะคะ ทีนี้สายมูเอ๊ะเอายังไงดีนะก็นั่งคิดถามกับตัวเองก็ที่แรกว่าจะไม่ได้ตั้งชื่อองค์ย่านะคะ ทีนี้มันเกิดปัญหาฉุกเฉินมีมีอีกทีมหนึ่งจะมาผลิตลิปลิปเหมือนกันกับเรา เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเราใช้ชื่อองค์ย่าใช้บารมีองค์ย่าจะได้ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้เพราะบารมีองค์ย่าเนี้ยจะหนุนนำอ่าคุ้มครองเราและก็จริง <laughs> นะคะ คือต้องบอกว่าตั้งแต่เราใช้ชื่อองค์ย่าศรีปทุมมาไม่มีอะไรที่แบบว่ามาแบบรบกวนเราเลยนะคะแบรนด์ smooth มากยอดขายดีมากๆนะคะลิป tint ของเราตัวล่าสุดนะคะ ยอดขายตรงนี้ออกมาทั้งหมดสามไว้สองหลอดเนาะ โอ้โฮ
แตกแตนมาก
แตก แตน
พอจะบอกได้ไหมคะว่ามันมูยังไงคะลิปสติกตัวนี้มันมีส่วนประกอบหรือว่ามันมีการผ่านขั้นตอนการทำพิธีอะไรยังไงเอ่ย
แตกแตนค่ะ คือ เออๆๆอาๆเดี๋ยวให้ทางโรงงานพูดค่ะ
ก็ต้องบอกว่านะคะก็ต้องบอกว่ามูแบบไม่ได้มูธรรมดาเรานำเข้าวัตถุดิบชั้นดีนะคะแล้วก็เป็นสารสกัดนานาชนิดที่เป็นมงคล
อา อืม เออ
และที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันผลิตหรือว่าวันจัดจำหน่ายเนี่ยค่ะ
อืม
เราดูฤกษ์ ฤกษ์การจัดจำหน่าย ฤกษ์การผลิตต่างๆด้วย เพื่อเราคาดหวังว่าลูกค้าของเราเนี่ยค่ะ
อืม
จะได้รับความมงคล ส่งต่อความมงคลนะคะ
อืม
แล้วก็ทุกล็อตของเรานะคะเรามีการบวงสรวงแล้วก็ขอพรปู่ย่านะคะ
อือ ๆ
เพื่อให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยค่ะ ที่ได้รับสินค้าของเราได้เหมือนกับได้พรจากปู่ย่าไปด้วยค่ะ
ต้องปังด้วยนะคะ
ด้วย
มูทั้งทีต้องมูให้รวยนะคะ มูให้ปัง อา อันเนี้ยต้องบอกว่าปาฏิหาริย์เยอะมาก ปาฏิหาริย์เยอะมาก บางคนถูกหวย ที่จริงเราไม่แนะนำในเรื่องของการเล่นหวยนะคะ แต่ว่าแปลกมาก ตัวแทนถูกหวย ลูกค้าถูกหวยกันเยอะมากนะคะ อันนี้คือแบบตะลึง <chuckles> ก็ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะ ในการเข้ามาขายแบรนด์เรา เพราะเราไม่อยากให้ทุกคนเครียด เพราะว่าคำว่าสายมูของเราต้องขายอย่างสบายใจนะคะ คือไปอย่างสบายใจเมื่อไรก็ตามที่เราเครียดหรือเราลบนะคะ ทุกอย่างมันจะลบตามไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็คือก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณจริงๆ
นี้นะคะ เราก็จะทำการขยายแบรนด์ของเรานะคะ ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะคะ เราวางแผนกันว่า เอ่อ ปีนี้นะคะ ภายในปีนี้เราจะไตรมาสสุดท้ายเนี่ยค่ะ เราวางแผนว่าในประเทศไทยจะต้องรู้จักศรีปทุมมามากยิ่งขึ้น และในต่อต่อไปเราจะนำพาศรีปทุมมาค่ะ ให้เป็นที่รู้จักต่อไปในทุก อ่า อาเซียนของเราเลยค่ะ
อันนี้นะคะเราก็ขอฝากนะคะ ติดตามเราทางช่องทาง อ่า เพจ Facebook ของเรานะคะ ก็จะเป็นเพจศรีปทุมมาแบรนด์เพจหลักบริษัทนะคะ ก็จะมีนะคะช่องทางการจัดจำหน่ายโปรโมชั่นนะคะต่างๆนะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ทางช่องทางเพจของเราได้เลยนะคะ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ของแบรนด์ได้เลยนะคะ